นี่แล้วพวกเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
เราคงจะต้องหาที่พักอยู่แล้วล่ะ
ใช่
เสียงรถไอติม
เฮ้ยได้ยินเสียงรถไอติมเปล่า ฉันคิด
ได้ยินแต่อย่าออกไปนะฉันว่ามันต้องเป็นพวกเดียวกันแน่แล้วฉันกลัวว่าฉันจะโดนอีกอ่ะ
นี่คินี่
ฉันว่าบางทีอะไม่แน่เขาอาจจะจับเราไปขายก็ได้
คินี่ แอบเร็ว
อะไร
แอบข้างในนี้เร็ว
เด็กๆคนไหนอยากได้ไอติมเปล่า
เราลองไปดูกันไหมเผื่อเขาจะช่วยเรา
ตึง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 
แต่ว่าฉันว่ามันน่าจะไม่ใช่เพราะครั้งที่แล้วแล้วมัน
ดูตรงข้ามสิรถไอติมอ่ะ
ตึงตึง
ทีนี้ลองไปสักครั้งเถอะไป
นี่เธอจะเสี่ยงจริงเหรอ
เดี๋ยวเราจะรอตรงนี้เธอไปหยิบได้ไหมอ่ะ
อ้าวไม่ได้งั้นไปด้วยกัน
เธอนำหน้านะโอเคป่ะฉันกลัวไปกัน
ไม่ ไม่แล้วเธอก็อยากรู้เองอ่ะงั้นเธอไป
งั้นไปด้วยกัน
อยากรู้เองอ่ะ
เธอไปด้วยกันไป
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดเจออะไรขึ้นน่ะ
ไปที่บ้าน
ไปที่บ้านเธอโอเคป่ะ
ยังโดนจับ
อ้าอ้า เจอกันที่บ้านเธอนะอ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึงยัง first person
โอ๊ย มัน นี่ใครเนี่ยอ๋อ
ตึงตึงตึง ตึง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 
อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
มันไป
Mindy
มันไปแล้ว
นี่เหรอ
มันไปแล้วมันปล่อยเราทีนี้
เรา
หนีจากมันได้แล้ว เรากระโดดออกจากเขาว่าแต่ว่าเธอเธอ
ฉันอยู่บ้านฉันกำลังออกไปแป๊บนะ
ทีนี้
อะไร
เธอเจอกันที่โรงพยาบาลโอเคไหม มาเร็ว ทีนี้รีบมาแอบโอเคไหมในโรงพยาบาลเพราะว่าเราโดนไล่ตามคนนั้นอยู่อ่ะ คนรถไอติมอ่ะ เราคิดว่าเขาไล่ตามเราอยู่
ฉันกำลังรีบปั่นจักรยานไป ฉันเริ่ม
ทีนี้ระวังระวังเจอเขาด้วยนะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ ทีนี้ระวัง
จริงด้วย ฉันแอบอยู่
โอเค
ฉันกำลังรอให้เขาไป
ทีนี้ถ้าเกิด เขาไปแล้วทีนี้ มาเร็วมาเร็ว
แอบอยู่กันนะเขาไปแล้วใช่ไหม
คินนี่เธออยู่ไหนอะ
ฉันฉันมาแล้ว แอบก่อน
นั่นไงคินี่
ปุ๊บ
สวัสด
ว้าวี ว้าว
เตือน
ว้าว
รีบแอบเร็วเข้ามาแล้วนั่นไงคนนั้น
อืม เด็กๆอยากได้ไอติมจากพี่หรือเปล่าตึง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 
เข้ามาเร็ว คินี่คินี่มาเร็วมาเร็ว มาแอบในห้องนี้
อย่ามายุ่ง
ห้องผ่าตัด
ฉัน
มาแอบในห้องผ่าตัดเร็ว
ดูตรงข้างดูข้างนอก
ดูข้างนอกกัน เราคิดเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ลองดู ดูว่าเขาไป
ดูเหมือนว่าเขาไปแล้วว่าคินนี่
ไปห้องเอ็กซเรย์
เราไปห้องเอ็กซเรย์กันเปล่า
ได้เอ็กซเรย์ไม่ใช่เอ็กซเรย์
ดีอะไรอ่ะ
คินนี่มาเร็วมาเร็วแอบในนี้แอบในนี้
อืม
ใช่ แอบตรงข้างๆแอบแอบตรงข้างๆเดี๋ยวเขาเห็น ไปยังอ่ะ เขาไปแล้วว่าเขาไม่เห็นใครอ่ะเฮ้ยมันเปิดพอดีเลยอ่ะ
ใช่นี่เราไปห้องลับกันไหม
ใช่ไปกัน
ไม่เอาอ่ะมันออกมายาก
ไปกัน
แต่ว่าห้องลับมันออกยากนะเพื่อน
เธอกดใต้เก้าอี้เร็วกดไป
นี่ไงฉันเจอละ
ตึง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 
คนที่ฟ้า
กดแล้วอ่ะ
ตึงตึง
มันมันมาแล้ว
ทีนี้ เราไปยังไง
ทีนี้มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้เรา
แล้วเมื่อกี้เราเกือบโดนแล้วมาตรงนี้เร็ว มาตรงนี้มาตรงนี้
นี่เหรอ
เห็นใต้เก้าอี้ไหมกดไป
นั่นไงฉันเจอแล้ว กดโอเคเรามาเผยที่แล้ว ทีนี้
โอเคดีแล้ว
เราแอบที่เรือไหม
เธอจีเนียสมากเลยอ่ะขอบคุณนะคินนี่ที่บอก
เราแคมป์ที่นี่
เราแคมป์ที่นี่ก่อนกันเปล่า
ใช่ ที่นี่แหละที่ดีที่สุด
คินนี่คินนี่มานี่มานี่มานี่คินนี่มาแคมป์ตรงนี้ก่อนไหมล่ะ
เขาจะตามเราไม่ได้เหรอเขาอาจจะเป็นผีนะถ้าเป็นผีอ่ะฉันว่าเขาน่าจะจับเราได้แล้วล่ะ
คิด คิดรู้จักผีอ่ำคิดรู้จักฆาตกรไอติม
คินนี่รู้จักข่าวของรถไอติมคนนั้นปะ ใช่ตอน
เมื่อกี้ไง
เด็กๆตอนเด็ก
ฉันรู้อยู่
ใช่ตอนเด็ก
คือฉันจะบอกให้นะคือ
เด็กๆตอน เราได้ยินเสียงไอติม
ฉันจะบอกให้นะเขาว่าเป็นฆาตกรอ่ะ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเราเห็นข่าวของ
เขาว่าเป็นฆาตกรแล้วเด็กๆอ่ะเขาชอบไอศครีม
เราได้ยินเสียงไอติม
เราได้ยินเสียงไอติมมาที่นี่
ใช่ไหม เขาเลยเปิดร้านไอศครีมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไอศครีม
นอกบ้าน
นอกบ้านเรา
เขาจะจับเด็กไปทำแบบไอศครีมอ่ะ
ใช่ทีนี้ขอพูดก่อน เออเราได้ยินเสียงไอติมนอกบ้านเราอะตอน
ได้
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆ
นั้นตอน ตอนเราเด็กๆอะแล้วข่าวเขาเขาก็ขึ้นมาแต่ก่อนเขาดังมากเลยนะ
ว่าเขา เขาโดน โดนผู้ชายสามคนฆ่า
อืมนี่ฉันจะบอกให้เธอว่า
เขาโดนผู้ชายสามคนฆ่าเนี่ย
เขาอะตะโกนอะ เขาอะคือรู้ไหมเขาจับเด็กไปทำอะไร
อะไรอ่ะ
เขาจับเด็กไปทำไอติม
จริงด้วยเหมือน
แล้วก็เขาอะที่มันเห็นแบบเหมือนแบบเหมือนแยมสตรอเบอ
มันมีข่าวที่เขาโดนผู้ชายสามคน
มันมี
รี่อันนั้นไม่ใช่นะ
นี่คินนี่
อันนั้นมันคือเลือด
คินนี่
หื
ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่ได้ยินข่าวที่เขาเขาโดน อ่อมผู้ชายสามคนลุมยิงปะ ใช่เขาตายไปแล้ว
เออเคยเคย
อืม แล้วตอนเด็กๆเราก็จะได้ยินเขา
นั่นแหละอันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้น
ตอนเด็กๆเราจะได้ยินเขาขายไอติม
เอาจริงๆนะคนนั้นอ่ะ เขาอ่ะ
แล้วตอน
คือชื่อเหมือนพ่อฉันเลย
เด็กๆใช่ตอนเด็ก
ชื่อเหมือนพ่อฉันแต่ก่อนเลยอ่ะ
ใช่ ตอนเด็กๆอ่ะ อืมเราชอบได้ยินเขามาขายไอติมอ่ะ ทุกวันเลยอ่ะแต่ว่าเขาเสียไปแล้วอ่ะ
นี่ แล้วฉันก็ขนลุกยิ่งพูดก็ขนลุกยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนเขาดูเราอยู่อ่ะฉันว่า ไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ พูดเรื่องนี้ยิ่งขนลุกอ่ะ
ใช่ แต่เฮ้ยนั่นใครอ่ะชาวนาเหรอไปหาเขาเร็ว
ฉันแอบ
นี่คุณคะคุณคะ
ได้เหรอ
ช่วยพาหนูไปที่บ้านหนูหน่อย
ได้ได้ได้
ลุง
ตามลุง
ลุงลุง
ตามลุงมาเลย
เค
ตา ลุงดูตาดิ
เออเรียกอะไรก็ได้แต่เรียกลุงดีกว่านะ
ลุง
คุณทวด
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
แล้วหนูขึ้นยังไง
เรายกเด็กเอง ขึ้นมาแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
ตา
รถรถ
ขอบคุณค่ะคุณตา
รถของพี่ไม่ค่อยดีนะแต่แบบ
โอ๊ยโอ๊ย
มันก็รถแทรกเตอร์แบบเก่าว่าแต่พวกเธอจะไปไหนเหรอทางไหนทางนี้หรือทางตรงหรือว่าทางซ้ายหรือ
ทาง ขั้นบนนะคะทางขั้นบน
ตรง
โอเคทางตรงเนาะแล้วก็ตรงไหนต่อเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละบ้านหนูค่ะขอบคุณ
ตรงนั้นเหรอ
ตรงนั้น
ค่ะ
ตรงนั้นเหรอ
แหละบ้านหนู
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้แหละบ้านหนู
โอเค โอ้ยบุย
ถึงบ้านหนูแล้ว
เฮ้ยต้องขอบคุณลุงคนนั้นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ ตา คุณลุง
ต้องขอบคุณคุณลุงคนนั้นมากเลยอ่ะทีนี่
เข้ากัน แต่ เดี๋ยวก่อนเธออย่าลืมนะ เธออย่าลืมนะว่าเรายิ่งเข้าบ้านอ่ะ เขาอ่ะก็ยิ่งจับได้อ่ะ
โอ้ใช่แต่เราไม่มีทางเลือกที่จะไปไหนแล้วอะ แล้วเราก็ ติดอยู่ที่เมืองนี้ด้วยเราไปไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่มีตั๋วเครื่องบิน
ดิ เธอเคยได้ยิน เธอเคย กูดิเข้ามาแล้ว ดิเธอเคยได้ยินเรื่อง
แต่ฉันลืมบอกเธอไปว่าฉันมีตั๋วเครื่องบินนะดิ
คุณตา
นี่เธอเคยได้ยินเรื่องของคุณตาเปล่า
ว่าเขาโดนปั่น
เคยแต่ว่าฉันมีตั๋วเครื่องบินเธออยากได้ไหม
หน้าเขาโดนตัดไปอ่ะ
ตึงตึงตึง
นี่ฉันมีตั๋วเครื่องบิน
ตึ งตึง
ไปดูนี่ปิดประตู
นั่นมันคุณตาที่โดนตัดหน้านี่ ใช่แหละ คุณตาคนนั้น
ไปเถอะ
ขึ้นไปเลย
ปลอมตัวด้วยเราต้องเราต้อง ทำให้ตัวเล็กเพราะว่าเราเรามีพลังพิเศษ ไปไปกัน
เราเคยได้ยิน
ที่นี่
เรื่องของคน
เธอเคยได้ยิน
เรื่องของคุณตาโดนหน้าบัง
ที่คินนี่เธอเคยได้ยินเรื่องของคุณ ตาโดนหน้าปั่นเปล่าใช่แหละ
เขาทำงานเป็นช่าง
เคยได้ยินแต่ว่าฉันว่าฉันไม่อยากพูดอ่ะยิ่งพูดมันก็ยิ่งน่ากลัว
เขาทำงานเป็นช่าง
แล้วมันก็ยิ่งทำให้
เขาทำงานเป็นช่าง
ขนลุกแล้วก็ มันก็เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆเราอ่ะมันน่ากลัว
เขาทำ ใช่ เขาทำงานเป็นช่างอ่ะ
แต่หน้าเขาโดนบัง
ไม่
ฉันรู้
แต่เมื่อเขาโดนปั่น
หน้าเขาโดน
หน้าเขาโดนตัด
อือ
เป็นครึ่งๆเลยอ่ะ
หน้าเขาโดนปั่นเพราะเครื่อง
แล้ว หน้าเขาโดนปั่นเพราะเครื่อง เครื่อง ที่เขาหมุนน้ำปั่นอ่ะใช่
ตึ น
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
ปุ้ม
นี่ฉันบอกแล้ว
เฮ้ยเขามาแล้วที่นี่
บอกแล้วยิ่งพูดยิ่งเป็น
ตุ้ม
ฉันบอกแล้วยิ่งพูดยิ่งเป็น
อืม
ดูสิ
มันดี ใครก็ไม่รู้
โอ้ย
ผู้ดีรีบถอยแล้ว
รีบถอยเร็วรีบถอยเร็ว เดี๋ยวเขาเห็น
เดี๋ยวเขาไป
นี่คินี่เขาไปเร็วว่ะ
อ๋อแต่ฉันบอกแล้วว่าอย่าเล่าเป็นไงล่ะเล่าซะ
ผู้ดีเราห้ามโดนลูกฮิปโปไม่งั้น
อืม ฉันต้องเตือนเธอกี่รอบ
มันจะทำ
เราห้าม
อ่ะ
เหยียบพวกฮิปโปนะเดี๋ยวเขา เขาได้ยินอ่ะทีนี้อย่าเหยียบฮิปโปนะ
ได้เราไม่เหยียบอยู่แล้ว โอเค
เขาอาบน้ำ
เขาอาบน้ำอยู่อ่ะไปกัน
ตึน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 
อีกสองแล้ว
อ้าว คินี่
มาดิ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
คันนี้มาเร็วคันนี้มาเร็ว
ออกไม่ได้
คินี่
ฉันไม่เคยยัง
ตึง
คินี่
ออกมา
ไปเร็ว
ไอ้ชั่ว
คุณตาจะตามเด็กๆมานะ คุณตาต้องการหน้าใหม่พอดีเลย
เออ
หุยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปคอนโดเร็ว เอ่อ ขอ
นี่เราไปขึ้น
คอนโด
เราขึ้นเครื่องบินเถอะ
ขอห้องหนึ่งค่ะ
โอเค คุณตาหน้าเขาโดนหลุดออกไปเลย
นี่เราขึ้นเครื่องบินเถอะฉันมีตั๋วเครื่องบินนะฉันมีสองอันด้วย
เคยได้ยินปะคะคุณตาหน้าหลุดออกไปอะค่ะเนี่ย
ตอนนี้เขาตามหาหน้าใหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่เราได้การ์ดแล้วไปกันเราได้การ์ดห้องแล้ว
โดน ตั๋วเครื่องบิน ใช่
บ้านนี้เลย
ฉันให้เองฉันให้เอง นี่แต่ว่ามันเล็กนะเธอปิดผ้าม่านด้วยไม่น่ากลัว เออนั่นแหละปิดสิเปิดทำไมนะห่วย นี่เธอเธอ เธอเธอเธอดูเมทฉันด้วย
ติ้งตอง
เฮ้ย Mindy
ดูหน้าต่าง
เราเปิดหน้าต่างดูก็พอเปิดหน้าต่างดู
ทีนี้ดูในหน้าต่างเร็ว ดูหน้าต่างเร็ว ว่าไงคะ
ฟังนะ
ทำไม
คุณอาจจะไม่เชื่อฉันแต่อ่อมผมเห็นพวกคุณหนีจากคุณตาหน้าปั่นใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
พวกคุณอยาก
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
พวกคุณอยากรู้เนื้อเรื่องของคุณตาหน้าปั่นหรือเปล่า
คุณรู้ได้ไง
อยากรู้ค่ะ
ฟังนะแต่ก่อนเขาทำงานกับฉันน่ะ
เนี่ย
ฉันกับเขาเป็นเพื่อนซี แต่วันหนึ่งเขาตกลงไปในเครื่อง
แล้วเราคุณอายุเท่าไหร่
วันหนึ่งคุณตาเขาตกลงไปในเครื่องนะอ่อม เครื่องปั่นน่ะ แล้วหน้าเขาอะก็โดนหลุดออกไปตัวเขาก็โดนปั่นน่ะ ถึงวันนี้เขากำลังหาร่างใหม่กับหน้าใหม่ให้ตัวเขา
อุ้ยอย่างนี้นี่เองคินนี่
อ๋อถึงว่าล่ะทำไมถึงเขาต้องจับเด็ก
เขาต้องการหน้า
เขาต้องการหน้าใหม่กับร่างใหม่ไง ไม่ได้ยินหรอ
ใช่ไงฉันรู้
แล้วทำไมถามมาเมื่อกี้ นี่คินนี่เราคิดว่าเราต้องแอบในเกะแล้วล่ะ แอบในห้องน้ำอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาก็เห็นน่ะ มาเร็วมาเร็ว
ใช่ฉันไม่อยากโดนจับอ่ะ
สวัสดีครับเปิดประตูให้ผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พอดีผม
มินดี้จะเปิดให้จริงเหรอ
พอดีผมเป็นเพื่อนของ พี่ของคุณเน็ตคุงอะครับ
อะไรคะเนี่ย
ผมชื่อว่า
เนี่ยคุณแล้วคุณเข้าบ้านฉันได้ไง
อ๋อ ก็น้องคุณเปิดอ๋อหมายถึงเพื่อนคุณเปิดประตูให้ ก็คืออ่อม ผมคืออ่อมเพื่อนของเน็ตคุง
โอ๊ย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 
ฟังนะผมกำลังหาเน็ตคุงอยู่เกิดอะไรขึ้นกับเน็ตคุงเหรอ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ก็นักคุงตายไปแล้ว
มินดี้บอกไป
ไม่ปิดประตูเหรอ
นี่ทีนี้ออกไป ออกจากประตู
เธอจะปิดฉันมาด้วย ได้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 
ว่าแต่พวก
เอ้ยเอ้ยติด
พวกคุณอาจจะงงว่าผมเป็นใคร ผมนั้นเป็นเพื่อนซีของเน็ตคุงนะ ผมชื่อว่าแจ็คนะแจ็คเป็นคาวบอย
<laughs>
เจ็คเป็นคาร์บอย
ไม่ผมหมายถึงผมชื่อว่า
ผมถือปืนวิ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยใช่ไหม
ผมชื่อว่าเจฟ อ่าผมพูดเล่นผมผมชื่อว่าเจฟ แต่ว่าผมกำลังตามหาเพื่อนของผมที่ชื่อว่าเน็ตคุงน่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเขาตายไปแล้ว
อ๋อเนี่ยคุณเขาตายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวคุงตายไปแล้วเหรอ
ใช่
โดนอะไรอ่ะ
เขา
มันเออเนี่ยคุณเขาโดนใครจำกัด
โดนฆาตกรอ่ะแถว แถวนี้ชอบมีฆาตกร
เอ้ยใครฆ่าเนี่ยแหละ
ฆาตกรเหรอ
ฆาตกรเขาฆ่าใช่
พวกคุณหมายถึงฆาตกรแบบไหนเหรอ
ฆาตกรแบบ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฆาตกร
ห้ามพูดข้างนอกมิงั้นพวกฆาตกรอาจจะอยู่ข้างนอกฟังอยู่ ตามผมมา ลองมาคุยในนี้กันเปล่า โอเคเล่ามา
ใช่
ก็ดี
ให้หมดเลย
ก็คือ
ทำไมถึงคุณ
นักคุงพาเราไปแคมป์แล้ว พวกเราก็ทะเลาะกันตามปกติตามเพื่อน
ใช่
แล้วเสร็จแล้วตอนพวกเรานอนแล้วก็ตื่นเช้ามาใหม่
อือฮึ
นักคุงตาย
เนี่ยคุง
แล้วโดน
เขาก็ตาย
แล้วนักคุงเขาก็บอกว่าฆาตกร
เขาโดนฆาตกรฆ่าตอนกลางคืน
ใช่
เอาทำไมคุณเป็นตีได้อ่ะ
อ๋อ มันเป็นพลังของผมนะครับ ผมเปลี่ยนสีได้
หนูก็มีนะคะ
ดูนี่นะผมเปลี่ยนขาวกับตรงอ่ำกำแพงได้ทำให้ฆาตกรไม่เห็น
จริงด้วยอย่างนี้ก็ดีสิ
นี่คุณ
ฉันมี
ใช่ใช่
ผ้า
ดูนี่
เรามีพลัง
ฉันมี นี่
เออ
ฉันมีเสื้อ
จะบอกดีไหม
เสื้อสีขาวอยู่ตก
ดูนี่นะ พยายามหาผมให้ได้ล่ะ
เราก็มีมือ
เขาอยู่ไหนอะคินนี่ เขาอยู่ไหนนะคินนี่ ฉันจำไม่ได้อะ
เขาอยู่อ๋อที่ไงเขาอยู่นี่นี่
เออใช่
ปิวว่าไง
รองเท้าเธอดำดีนะเพื่อน
เราต้องเปิดเสื้อพวกเธอถึงจะหาได้เลยอะนะ เฮ้ๆว่าแต่พวกเธอพูด
ไม่ฉันหาเธอเจอ
พูดเกี่ยวกับนะคุงเพิ่มเติมสิ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วพวกเราก็เลยกะว่าอยู่อยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่พวกเราอ่าไม่มีอินเทอร์เน็ตโทรหาใครเลย เราก็เลยต้องอยู่ที่นี่ ต้องอยู่ที่แคมป์ไง
มาถึงแบบพวกคุณหนีตัวอะไรมาเหรอ
ก็หนีฆาตกรไง
เออหนีตัวหมีฆาตกรตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
แล้วพวกเขาชื่อว่าอะไรผมจะรู้ได้ไงว่า
แล้วก็ตัวที่สาม คือเด็กคุง
ผมผมจะรู้ได้ไงฆาตกรหน้าแบบไหนอะผมต้องรู้ไม่งั้นผมเชื่อพวกเจ้าเธอไม่ได้หรอกนะ
เอาแล้วทำไมตอนแรกคุณบอกว่าคุยข้างนอกไม่ได้
ฆาตกร คนแรกเขา
ก็เดี๋ยวพวกฆาตกรได้ยินไงก็ฆาตกรที่พวกเธอพูดถึงไงต้อง
เออทำไม
ใช่
ระวังตลอดเวลา
ทำไมเธอตัวใหญ่
ฆาตกรเป็นไงเหรอรูปร่างหน้าตา
ใช่เขาอะ
ฆาตกรเขาก็
เขาใส่หน้ากาก แล้วเขาอะก็มี
เขาใส่หน้า
แค่ชื่อ
ขวาน
กาก
แค่อ่อมพูดชื่อของเขามาเลย
แล้วก็เขาก็มีขวา
ว่าชื่อของเขาเจสัน
น ขวานไฟ
ฆาตกรเจสันเหรอ
ใช่เจสัน
ใช่แต่เขาเขา
คุณรู้จักเปล่า
ทุกคนบอกว่าเขาตายแล้ว แต่ว่า
ตอนตอนเด็กๆตอนเด็กๆเรากับนคุงชอบแกล้งคนที่ชื่อว่าเจสันอะแล้วเราก็เผลอผลักเขาลงน้ำอะเราเผลอผลักเจสันลงน้ำอะ
ใช่ ฮะ
เจสันอยู่ที่
มันไม่อันนั้น
แล้วฉันว่ามันต้องเป็นวิญญาณเขาใช่ไหมล่ะ
ผมไม่รู้นะว่านั่นคือเจสันคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมเริ่มกลัวแล้วผมไม่น่าแกล้งเจสันตั้งแต่พวกเราเป็นเด็กๆเลย
ใช่ เนี่ยคุณน่ะทำให้เจสันกลายเป็นฆาตกรเลย
ฟังนะเราขอโทษทุกอย่าง
ค่ะ
เราขอโทษเราไม่น่าแกล้งเจสันเลยแต่ฟังนะพี่ของเธอก็แกล้งเจสันเหมือนกัน
ถึงว่าทำไมพี่เราตาย
แล้วตอนนี้เจสันกำลังตามเรากับพี่ของพวกเธอน่ะเจสันต้องการมาหาเธอ
แล้วทำไมถึงมันต้องตามเราด้วย
เพราะว่าพวกเธอรู้ว่าเราอยู่ไหนไง
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
มันรู้อนาคตได้ไอเจสันไอเจสันมันรู้อนาคตได้ว่าพวกเธอจะเจอกับฉันแล้วพวกเธอจะรู้ว่าฉันอยู่ไหนฟังนะขอร้องได้โปรดอย่าบอกเจสันว่าเราอยู่ที่นี่นะขอร้อง
เจสันเขาเป็นฆาตกรเขาจะ
ได้เธอก็เหมือนกัน
ก็จะฆ่าเรา
งั้นเธอก็เหมือนกัน
เขาก็จะฆ่าเราจะบ้าเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าพวกเธออยู่กับฉัน
เออ
พวกเธอก็จะปลอดภัยนะ แต่ถ้าพวกเธอบอกเจสันว่าฉันอยู่ที่นี่ พวกเธอไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะมีฆาตกรตัวอื่นที่กำลังตามล่าพวกเธอใช่ปะล่ะ
ทำไมอ่ะ คือจะฆ่าฉันเหรอ
ใช่
มีฆาตกรแบบไอศครีมแมนตัวอื่นๆ
เออ
ใช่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 
ตามล่าเธอ
ใช่
งั้นพวกเธอก็
ตัวนั้นแหละไอศครีมแมนอ่ะตัวนั้นอ่ะที่ Mindy โดนจับไป
พวกเธออ่ออยากรู้ป่าวทำไมพวกเธออยู่กับฉันแล้วปลอดภัย
ใช่
เพราะฉันรู้เกี่ยวกับฆาตกรพวกนี้อย่างเยอะ
ทำไม โห
แล้วตอนนี้พวกเราต้องอยู่ไหนแล้วอะ
เออแต่ว่าสัญญากันก่อน
เออใช่
สัญญากันก่อนว่าเธอจะไม่บอกเจสันว่าฉันอยู่ที่นี่นะ
ได้นี่
โอเคเกี่ยวก้อย
สัญญาสัญญาฉันสัญญา
หนึ่งสองสามหนึ่ง อี
โอเค ตอนนี้พวกเราสัญญากันแล้ว พวกเธออยากรู้ประวัติศาสตร์ของฆาตกรปะล่ะ
รู้รู้ว่าเขาต้องกลัวสิ่งอะไรหรือว่าเขาอะไร
ไปออกมาก่อน
ใช่
มา เดี๋ยวเราบอกประวัติศาสตร์ให้แบบ
ใช่
เอาคง
เรียบร้อยเลย มาเดี๋ยวเราบอกประวัติศาสตร์เลยเกี่ยวกับพี่เธอเน็ตคุงกับเรามา
เธอชื่ออะไรเหรอ นี่ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
อะไรเหรอ
นี่แป๊บนึงเธอชื่ออะไรอ่ะเรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะตั้งแต่เราคุยมากันอ่ะ
ก็ชื่อว่าเจฟไงเราบอก อ่ำก็ชื่อว่าเจฟไงเราบอกไปในห้องน้ำแล้ว จำไม่ได้เหรอ
ใช่แต่เธอลืมบอกชื่อฉันอ่ะ
อ๋อเออใช่ บอกชื่อมาดิ
ก็น้องนะคุงไงนะคุง
ฉันชื่อจินนี่ ฉันชื่อจินนี่
อ่ำ อ่ำเพื่อนเธอชอบบอก
ไม่เราไม่เรารู้แล้วว่าเธอชื่อว่า Mindy แต่เราอยากรู้ชื่อเพื่อนเธอเฉยๆโอเคอ่อมอ่อมชื่อว่าคินนี่ใช่ปะ
เราชื่อจินนี่เข้าใจไหมเราชื่อจินนี่
เออโอเค โอเคมาเดี๋ยวเราเล่าเองเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ พวกเธออยากรู้ฆาตกรตัวไหน
เราเป็นผึ้งเราสามารถตัวเตี้ยและตัวสูงได้
อ่ะส่วนเราสามารถแอบในอ่อมแอบได้อ่อมพวกเธอเออรู้หรือ
แล้วก็แอบได้เหมือนกัน
พวกเธออยากรู้หรือประวัติศาสตร์ของพวกฆาตกรหรือเปล่า
อยากรู้
พวกเธออยากรู้ฆาตกรตัวไหนก่อน
อยากรู้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เจสันก่อนเลย
นี่
เราก็บอกแล้วไงว่าเราผลักเขาลงน้ำ
ใช่ นี่
อ๋อใช่ใช่ใช่ไอศครีมแมน
ไอศครีมแมนเหรอ แต่ก่อนเขาเป็นคนดี ตอนเราเด็กๆเราก็ซื้อไอติมจากเขา เขานั้นเคยเป็นคนขายไอติมที่ใจดี แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งมีแก๊งคนหรืออะไรไม่รู้ที่เราไม่รู้ว่าสามคนขับรถดำมา แล้วก็ยิงเขาน่ะ ตอนนี้เขาเป็นผีที่เอ่ออยู่ในบรู๊คเฮเว่นน่ะ อ่ะ
ถึงว่า
ตัวไหนต่อ
เอ่อ
ถึงว่านี่
ตัวอันสุดท้ายเลยตัวอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
ตัวเอ่อ คนปั่น
คุณลุงหัวบิดเหรอคุณลุงหัวอะไรนะ
คนลุงปั่น หัวปั่น
อ๋อเรารู้ไปแล้วคนบอก
เออได้คุณลุงหัวปั่น
เรา
อ๋อ รู้แล้วมีคนบอกเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำได้ป่ะที่เขาบอกเรา
จำได้ป่ะ
แต่เรายังไม่รู้
จำได้ป่ะที่เขาบอกเราอ่ะ อืม
อ๋อโอเค พวกเธอก็ต้องระวังด้วยนะ
อ๋อ จำได้แหละ
โอเคได้
ได้ฉันลืมบอกไป
อะไรเหรอ
ฉันเป็นคนที่ตอนนั้นฉันหนี ลุง ปั่น
หัวปั่น
แล้ว ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลยไปที่โรงพยาบาล Mindy กลัวว่าจะโดนจับ ฉันเลย ไอ คิว สูง ฉันเลยบอก Mindy ให้เข้าเครื่องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันเหมือนเป็นห้องลับอะแล้วเราก็มาโผล่ที่ทะเล
ทำไม ไอศครีมแม่
ทำไมถึง
ทำไมถึงไอศครีม
ทำไมถึงไอศครีมแมนเหรอ
หมายถึง
หมายถึงไอศครีมแมนน่ะเหรอ
เออใช่ใช่ฉันพูดผิดไอศกรีมแม่แล้วก็เป็นคุณลุงหัว
อ๋อ โอเคฟังนะพวกเธอพวกเธอต้องมีแรง
บีบแต่หัวปาก
ฟังนะพวกเธอพวกเธอต้องมีแรงเยอะๆไปพักนอนกันเถอะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรานอนเก้าอี้เอง
ฉันเป็นคนชอบนอน นี่ทำไมฉันนอนไม่ได้เพื่อน
ฟังนะไม่ว่ายังไงเงียบๆก่อน
เธอรู้ไหมฉันยาวไหม
อย่าทำเสียงดังนะไม่งั้นพวกฆาตกรอาจจะได้ยินได้เรารู้เยอะเกี่ยวกับพวกฆาตกร
เรา ใช่เราแอบในผ้าได้
โอเคเจฟ
โอเคเจฟ
ใช่ฉันตัวเล็กเราสามารถ
ยินดีที่ได้รู้จักนะเพื่อนของเน็ตคุงหมายถึงน้องของเน็ตคุง
แล้ว ฮะ น้องของนักคู่เหรอ
กับกับเพื่อน
เธอไงมันนี่
เอาแต่เธอรู้จักชื่อเราแล้วนี่
แล้วก็ยินดีที่ได้ ยินดีที่ได้รู้จักอ๋อมก็เพิ่งเจอกันเป็นตัวไงอ๋อมยินดีที่ได้รู้จักน้องเพื่อนของเน็ตคุงด้วยนะ
นี่นี่นี่
เออ เราชื่อคิมมี่เราเป็น น้องของพี่ทีม
อ่า
นายคงไม่รู้จักพี่ฉันหรอก
ไม่อะเรารู้จักแค่เน็ตคุง นอนกันนะ
ดีนะ พวกเราแอบใต้ผ้าได้อะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะโดนฆ่าไหมอะ
ก็อย่าทำเสียงเยอะๆไม่งั้นพวกฆาตกรจะได้ยินเสียงพวกเธอ
เดี๋ยวเราพยายามไม่ นอนกรนนะ
เราไม่ได้นอน เอ๊ะเมดี้
เออเออ
เมดี้ฉันบอกอย่านอนกดไง
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออ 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 เออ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 
อะไรหรอ
เออ เออ
อะไรหรอ
เออเออเออ
รีบเนี่ยอีจิจิจิ
เออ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 
จิ
เออเออ
จิจิ มีใครบีบคอเธอเหรอ
ไม่มีเราฝันร้ายเฉยๆเกี่ยวกับพวกฆาตกร
นี่ อาจจะเป็นผีก็ได้ นี่
พูดดิในฝันเธอเจอ
ในฝันเธอเธอเจออะไรอ่ะ
มีบ้านร้างอยู่ข้างหน้าฉันฉันเดินเข้าไปแล้วฉันก็เจอผีเต็มเลยอะแบบผีฆาตกรเต็มเลยอะฟังนะเราคิดว่าพวกผีมันน่าจะรู้แล้วว่าฉันอยู่ไหนพรุ่งนี้เช้าเราต้องรีบออกจากที่นี่นะ
ถ้าเกิดเธอคิดว่าโดนบีบคอจริงเธอน่าจะโดนผีบีบคอ
เราไม่ได้โดนบีบคอหรอกเราฝันร้าย
อ๋อ นึกว่าโดนบีบคอ
ฟังนะพวกผีมันรู้ว่าฉันอยู่ไหนเพราะมันสามารถดูในฝันฉันได้เพราะเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วพรุ่งนี้เช้า
หรอ
ผี
ได้
ผีมันรู้ว่าฉันอยู่ไหน เพราะว่าฝันน่ะ
ถ้าเกิดมีอะไรก็ร้องนะ
ฟังนะ ถ้าเกิดเธอฝันร้าย หรือมีผีอะไรในฝันน่ะ หนีจากมันนะไม่งั้นมันจะรู้ว่าเธออยู่ไหนเข้าใจ
อ่ะ
มันยังไงหรอ
ก็หนีในฝันไง แล้วเดี๋ยวพวกเราจะปลุกเธอเอง
โอเค
พอ ถ้าเกิดถ้าเกิด
อย่าฝันผีนะ
เดี๋ยวเราปลุกเธอนะ
ผี
ถ้าเกิด ถ้าเกิดนอนหลับนะยาน่ะ
เราคิดว่าเรานอนไม่หลับแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องน้ำนะ
แต่ระวังเจออะไรด้วยล่ะนะ
อืม
ดูเหมือนว่าผี
ลองดูนะ
แอบอยู่ในฝัน
ดูเหมือนดูเหมือนว่าผีมันอยู่ในฝันเราได้ด้วยอ่ะทีนี้
เกิด
ใช่ไง
ถ้าเกิดเราโดนผีจับ
ถ้าเกิดพวกเราโดนผีจับเข้าไปในฝันเลยอ่ะเราก็จะ
มันก็จะรู้ว่ามัน
มันก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน กินน้ำก่อนเปล่า